ที่เราเจอปัญหาเจออุปสรรค ไม่ว่าจะเลวร้ายแค่ไหน ถ้าใจเรามั่นคง เราเชื่อมั่น และมีศรัทธา ในความดีงาม และเชื่อมั่นในสิ่งที่เราเป็น เราสามารถที่จะฉุดดึงตัวเราให้เกิดผลแห่งพลังแห่งความสุข และพลังแห่งความสำเร็จเกิดขึ้นได้เสมอ ขอเพียงแค่ว่าเราอย่าอ่อนแอ เราอย่าพ่ายแพ้ต่ออุปสรรค เราต้องมีพลังในตัวเอง จุดเปลี่ยนในชีวิตของแต่ละคนนั้นน่ะ อาจจะเจอปัญหาเจออุปสรรคที่มีบททดสอบใจต่างๆไม่เหมือนกัน จากเคยมีแล้วไม่มี จากไม่มีแล้วมีได้ มันไม่มีอะไรเที่ยงแท้และแน่นอน เราเคยมี เราเคยหมด มันเป็นสัจธรรม เพราะฉะนั้นแล้ว ไม่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ย บางคนมีความความทุกข์ ความท้อ ในเรื่องการเงิน ในเรื่องความรัก ในเรื่องปัญหาต่างๆที่เข้ามาในชีวิต ที่เข้ามาถาโถม ถ้าเราไปจมกับมัน เราก็ฟื้นไม่ได้นะลูก เพราะฉะนั้นเราต้องตื่น เราต้องดันตัวเองขึ้นมา ขึ้น ขึ้นมาจากหลุมพราง หลุมพรางที่เรากำลังตกอยู่ บางทีบางครั้งไอ้ตัวที่เราไปจมกับมันเนี่ย มันเป็นปัญหาเล็กน้อยสำหรับบางคน แต่เราไปเอามันมาเป็นปัญหาใหญ่ มันก็ทำลายชีวิตเราได้นะลูก เพราะฉะนั้นเปิดใจตัวเองแล้วก้าวขึ้นมาจากหลุมพรางนั้นนะ สาธุนะลูก ในความศรัทธา ในความรักที่มีต่อพระแม่อุมา หรือองค์เทพเทวา ไม่ว่าจะเป็นพระองค์ใด ถ้าเรารักจริง เชื่อมั่นในพระองค์ท่านจริงๆ ท่านก็จะส่งพลังความสุขความสำเร็จให้เราได้จริง แต่ถ้าเกิดเราไม่เชื่อ เราไม่ศรัทธา ความปรารถนาอะไรที่เราร้องขอ เราก็มีแค่เพียงกิเลสเท่านั้น เพราะใจเรายังไม่เปิดให้ท่านเลย จิตเรายังไม่เปิดรับในสิ่งดีๆที่ท่านจะให้ เรามีอคติจิต จิตนั้นก็เป็นจิตที่ขุ่นมัว มีความกลัว มีความกังวล ก็จะไม่ได้รับสิ่งดีๆกลับไป เพราะฉะนั้นแล้วจิตที่เราวางและว่าง สามารถที่จะเติมอะไรให้เราได้ อย่าเป็นน้ำที่เต็มแก้ว หรือว่าอย่ามีอะไรที่เป็นขยะที่อยู่ในใจ ถ้ามีขยะในใจ ใจเราก็ไม่สามารถรับสิ่งดีๆเข้าไปในตัวเราได้ ไม่สามารถเปิดสิ่งดีๆให้กับใจเราได้ จิตใจเราภาวะความเป็น เป็นทุกข์ ความกังวล ก็จะ จมอยู่กับกองทุกข์แบบนั้นต่อไปนะ ก็ขอให้เปิดใจแล้วก็เปิดจิต ในการที่จะพิจารณา ในการเดินทางมาในการปฏิบัติบูชาในการที่เราปฏิบัติตรงนี้เราบูชาความดีเราได้สรรเสริญบูชา พลังบุญตรงนี้มันจะปรากฏได้มากน้อยแค่ไหนมันอยู่ที่ตัวเรามันไม่ได้อยู่ที่ใคร ไม่ว่าจะความรวยความจน จะรวยหรือจนมันก็อยู่ที่ตัวเราไม่ได้อยู่ที่ใคร ถ้าขอพรเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเราไม่ลงมือทำแล้วเรานอนรอวาสนาเราก็ไม่รวยได้เพราะฉะนั้นแล้ว คนแต่ละคนที่จะก้าวข้ามอุปสรรคก้าวข้ามปัญหาในชีวิตได้ เราต้องเอาจริง เราต้องสู้นะแล้วเราจะพาตนเองนั้น กลับมามีชีวิตที่ดีขึ้นรวยขึ้นสำเร็จขึ้นและสำคัญคือการที่เราจะรวย ด้วยเงินทอง เราต้องรวยด้วยบุญบารมีและรวยด้วยความสุขก่อน แล้วความทุกข์มันจะไม่มีแล้วความสำเร็จก็จะปรากฏและความร่ำรวยที่ยั่งยืนทั้งทรัพย์สินเงินทองแล้วก็ทรัพย์ภายในในบุญที่เราสร้าง ก็จะเติมเต็มชีวิตเราให้มีความเรียกว่าสมบูรณ์นะลูกนะวันนี้ก็ขอสาธุกับทุกคนด้วยสาธุ